โอเคครับ มาต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ ที่ว่าทำไปถึงตัวเกมแล้วนะครับ เวลาบิวเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของ Data นะครับเนี่ยทั้งหมดตัวนี้นะครับ เป็นตัวเกมที่เรา บิวออกมานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ก่อนจะเข้าเกมพี่จะไปสอนตั้งค่า API ก่อนนะครับ เราต้องไป build API ออกมาก่อน จะอยู่ที่ นี่นะครับ server src นะครับ แล้วก็เข้าไปที่สคริปต์นะครับ ก็จะเจอในส่วนของการ build API นะครับ เราก็ใช้ IP เดิมของเขานะครับ หาอีกที่หนึ่ง นะครับ ก็เปลี่ยนทุกจุดเลยนะครับ เปลี่ยน IP นะครับเปลี่ยน IP ตรงนี้นะครับ SA ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตรง user ตรงนี้นะครับ เป็น SA นะครับ แต่พี่จะไปสอนตั้งค่า SQL อีกนะครับ ส่วน pass เนี่ยก็จะเป็นตอนที่เราลง SQL นะครับ ก็ใส่ไป ส่วนตัวนี้ เป็น DB DB นี่คือเป็นตัวที่ เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ อย่างพี่ตั้งตอนนั้นก็จะเป็นWarZ นะ ตอนแรกเลยที่ทำ SQL นะ จะพิมพ์ไปเลยก็ได้ครับ WarZ pass ตอนนั้นก็จะเป็น EMS 1 2 3 4 5 6 SA นี่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เป็น EMS โอเค ถ้าเกิดเราใส่ไม่ถูกมันจะเชื่อมต่อกับ SQL ไม่ได้นะครับ แมปมันก็จะรันไม่ติดบ้าง แล้วก็ไม่สามารถเข้าฐานข้อมูลได้ด้วย เดี๋ยว IP ตรงนี้เดี๋ยวมาแก้นะครับ แก้ตัวนี้ก่อน ในส่วนนี้ นะครับ ต้องไล่เปลี่ยน pass นะครับ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่ง pass นะครับ เปลี่ยน โอเค ในส่วนนี้ก็ นี่ครับ เปลี่ยนนะครับ ลบอันนี้ออกครับ ของพี่ตั้งเป็น WarZ นะครับ ชื่อ Database นะครับ จริงๆมันเข้าไปตั้งได้นะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปตั้งอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง เปลี่ยนเป็น WarZ ก็ได้ครับ จะได้จำง่ายๆ เปลี่ยนหมดแล้วนะ ให้ดูแป๊บนึงนะครับ WarZ เปลี่ยนให้ทุกจุดนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนไม่ครบก็ รันแมปไม่ได้เหมือนกันนะครับ เข้าเกมไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้เปลี่ยน IP ครับ IP ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ใช้ Quick Replace เลย เปลี่ยนเป็น IP ของเรานะครับ ปึ๊บ โอเค ตัวเช็คอีกทีนะครับ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว โอเคครับ จากนั้นก็เซฟไปเลย save all ไปเลยนะครับ แล้วมา build นะครับ เรามาเลือกที่ build นะครับ ตัว build นี่ดูดีๆนะครับ เราเลือกที่ public website นะครับ โอเค เราก็เลือกไปนะครับ ว่าจะให้ไป build ลงที่ไหน ตัว API เนี่ยมันจะอยู่ใน IC นะครับ inetpub www root นะครับ แล้วก็ KZA เลือก API ตัวนี้นะครับ กด Open ไปครับ จากนั้นกดโอเคครับ บิวเสร็จก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้น fail นะครับ ไม่ขึ้นอะไรทั้งนั้นนะครับ นอกจาก success อย่างเดียวนะครับ เราลองไปดูกันว่าไฟล์ที่มาเป็นไง NIC inetpub www root นะครับ KZA API โอเค มาแล้วนะครับนี่ไฟล์ API ที่เราจะนำไปเชื่อมต่อ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับ ออกจากตรงนี้ได้เลย ไปต่อกันที่ SQL นะครับ SQL ก็เข้าที่นี่ครับ All Program เลือกนี่ครับ Microsoft SQL Server 2008 R2 นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ SQL ตัวนี้ปึ๊บ นี้เราจะไปตั้งในส่วนในนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อเซิร์ฟน้องตอนใส่ใน API เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องเป็นชื่อเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นมันจะเชื่อมต่อหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้เลือกเป็น WarZ นะครับ ที่เราตั้งไว้ตอนแรก Connect ไปปึ๊บ เข้าที่ Database นะครับ เราก็คลิกขวา เลือก Restore Data นะครับ โอเค ทีนี้เลือกอันล่างนะครับเนี่ยเลือกจุดนี้นะครับ Add file ไฟล์ที่ให้มันจะอยู่ในเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะพี่หาก่อนนะ โอเค นี่ครับ อยู่ในตัวนี้ครับ SQL เอาง่ายเราก็ Copy ไปเลย เอาใส่ไว้ในไดซีก็ได้ครับ ใส่ไว้กับพวกนี้ก็ได้ มันจะได้หาง่าย ทีนี้เรารู้ไดละว่าอยู่ไหนปุ๊บ กดเลือกอันล่างครับ add ไฟล์เข้าไป หาก่อนนะ นี่ครับ อยู่ใน WarZ นะ ที่เรามาวางเนี่ย SQL แล้วก็เลือกอันนี้นะครับผมเนี่ยปึ๊บโอเค เราก็เลือกชื่อเป็น business นะครับ ติ๊กถูก โอเคไปครับ โอเค นี่ครับ มันก็จะได้ business มานะครับ เป็นฐานข้อมูลนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัวสำคัญตัวนี้จะเป็น Data ของมันนะครับ Database ของมันนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ เลือกอันล่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ add file WarZ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้าที่ SQL เลือกตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเรา ใช้เป็นชื่อนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นะพี่ตั้งไว้ใน API จะเป็น WarZ ธรรมดานะครับเนี่ย เราก็เปลี่ยนชื่อก็ได้ให้มันเป็น WarZ ไม่ต้องตามเขาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นชื่อเซิร์ฟเราก็ได้ แต่ว่าตั้งค่าใน API มันต้องใช้ชื่อเดียวกับตัวที่มันอยู่ใน SQL นะครับ มันถึงจะเชื่อมต่อกันนะครับ เวลามันเรียกใช้งานนะครับปึ๊บ โอเค นี่ก็ refresh ไปครับปึ๊บ เราก็จะได้ฐานข้อมูลมาละ ทีนี้จะเริ่มเข้าเกมได้แล้ว ตัวฐานข้อมูลเนี่ย เวลาเราสมัครเกมมา สมัคร ID เนี่ย มันก็จะมาเซฟไว้ที่นี่ หรือว่า ของอะไรต่างๆเนี่ยครับ หรือว่าสร้างตัวละคร ซื้อของอะไรพวกนี้มันก็จะมาเซฟข้อมูลอยู่ที่นี่ทั้งหมด มันจะเรียกใช้งานจากที่นี่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปไหนสักคลิปหนึ่งพี่จะอัดคลิปที่มันแบบว่าใช้ตัวโปรแกรมที่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเหมือนตัว SQL นะครับ ก็คือตัว Navicat นั่นเอง ตัวนั้นที่คนใช้เยอะๆเนี่ย เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะแบบว่าใช้งานง่ายครับ เดี๋ยวพี่จะมาสอน ต่างหากเนาะ อันนี้ก็ผ่านไปปิดได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ลอง restart SQL สักรอบก่อนนะ restart สักรอบหนึ่ง เดี๋ยวจากนี้จะไปตั้งค่าในส่วนของ API นะครับ โอเค เข้าพิมพ์ไปเลยครับ IIS ปึ๊บ ตั้งค่าในส่วนของ API เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจหรืองงเนี่ย อย่า stop ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำทีละขั้นตอนนะครับ เพราะถ้าเกิดว่า หลงนี่ก็อาจจะเชื่อมต่อหรือ run map ไม่ได้นั่นเองนะครับ สมัครก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้จะมีตัวนี้ขึ้นใช่ไหมครับ นี่ครับ เราก็เลือกที่ แบบนึงนะครับ API ตัวนี้เราก็ นี่ครับ เลือกตัวนี้นะครับ convert เนี่ย convert to application โอเค แล้วก็ที่ site นี่เราเลือกเป็น นะครับตัวนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็พิมพ์ไป KZA แล้วก็ตั้งค่าเลือกได้ C initpub www root KZA โอเคครับ โอเคไป นะครับแค่นี้เองง่ายๆก็น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคเราก็ refresh ไปสักรอบหนึ่งเนาะ นี่ restart วันนี้นะครับ โอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยว ลอง run map ดูนะครับว่าถ้าเกิด API กับ SQL มันทำงานแล้วเนี่ย map มันจะรันได้นะครับ เลือก run start server นี่ครับดูการ run map นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเครื่องใครไม่แรงพี่ก็แนะนำให้เปิด map แค่น้อยๆก่อนนะครับตอนรันเนี่ย โอเค นะครับมันจะขึ้น activate นี่ก็คือสำเร็จนะครับ run map ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปนะครับทีนี้จะไปสอนเกี่ยวกับการ ทำ launcher ออกมานะครับออกมา ลองเข้าเกมนะครับแล้วก็ทำตัวเกมเนี่ย ให้คนได้ดาวน์โหลดกันยังไงนะครับผมโอเคครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวปิดไปเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรมันเดี๋ยวค่อยมารันอีกทีหนึ่งนะครับ ปิดไปก่อนโอเค ทีนี้เราไปเอา launcher นะครับเราจะเข้าตัวเกมกันแล้วนะครับว่ามันใช้งานได้ไหมเราทำเกมมาเนี่ย ถ้าเกิดทำตามพี่ทุกขั้นตอนมันก็จะเข้าได้ปกตินะครับ นี่ครับตัว launcher เราก็เข้าไปเอาที่ตรงนี้นะครับ ในDC initpub นะครับ www root kza นะครับ wz แล้วก็ไปที่ launcher นะครับ อ่ะเราก็มาสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อน เคยเล่นเกมอยู่เนาะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเราไปโหลดตัวเกมมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปเล่นเซิร์ฟของคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมี โฟลเดอร์นะที่มันจะเก็บตัวเกมนะครับ เราก็ตั้งWarZ เนาะ จริงๆตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ก็แนะนำนะครับถ้าเกิดใครไดซีจะเต็มเนี่ยก็ให้เอาไปไว้ในไดดีเนาะแล้วก็ ค่อยบิวตัวเกมออกมานะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไดซีมันเต็มมันก็จะบิวออกมาไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเกม error ก็ก๊อปตัวนี้นะครับมาปึ๊บ แล้วก็วางได้เลยครับ ถ้าเป็นในเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราก็ ทำไฟล์นะครับทำเหมือนแบบว่า บีบไฟล์นะครับให้เขาไปดาวน์โหลดเสร็จให้เขามาแตกไฟล์อยู่ในเครื่องแล้วก็ให้เขาเข้าเกมนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนอีกทีนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ กินเวลาเหมือนกันนะครับ ในส่วนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคลิปหน้าไปเพราะว่าคลิปนี้ก็ไม่อยากอัดยาวนะครับ อยากให้ไปทดลองในส่วนของการเข้าเกม สมัครเกมแล้วมันเข้าได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ลองกดเข้าไปดูใน Launcher กันนะครับ นี่ครับ จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะ ตัวนี้ก็ใครที่เคยเล่นเกมแนวนี้อยู่ก็จะรู้จักนะครับ วิธีการสมัครยังไงเนี่ยสมัครตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินก็จะใส่เข้าไปนะครับ เราลองไปสมัครดูก่อน EMS 555 ตรงนี้มันอาจจะต้องใส่เป็น Gmail นะครับ เราก็ make เอาก็ได้ครับ 555 ใส่เป็นเมลนะครับ เมลอะไรก็ได้ make เอานะครับ EMS 12345 6 ก็กดสมัครไปเลยครับนี่ครับ สมัครได้แล้วนะครับปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลด patch มาเห็นไหมครับ อันนี้มันจะดาวน์โหลด patch มาเลยอัตโนมัตินะครับ นะครับ เราก็รอ patch มันเสร็จ เป็นไงครับ หน้าตาเกมคุ้นหรือยัง โอเคในเวลาสมัครเสร็จปุ๊บมันก็จะไปเก็บฐานข้อมูลอยู่ใน SQL แล้วก็ มันจะทำการเซฟบันทึกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวละคร หรือว่ากดซื้อของอะไรไปนะครับ มันก็จะ มีแจ้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอ patch มันแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันโหลดจนเสร็จแล้วก็ลองกดเข้าดู เดี๋ยวในส่วนของตรงนี้นะครับ มันจะโหลดนานนิดนึงพี่จะขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปอัดต่อจากตอนที่ ลงคลิปอัดเสร็จตรงที่มันโหลดเสร็จพอดีนะครับ โอเคครับ โอเค ตอนนี้ถึงตอนเสร็จแล้วนะครับ ก็คือไฟล์ที่มาเนี่ยก็จะมีตัวเกมมานะครับ เห็นไหม เหมือนกับที่น้องๆไปเล่นของเซิร์ฟคนอื่นอะเวลาโหลดเสร็จมันก็จะมีพวกไฟล์พวกนี้ มา เวลาเราโหลดตัวเกมมาแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองไปเข้าเกมกันเลย let's go ตัวนี้ ติดเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง VM32 ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวตอน เข้าไปที่ไดซีนะครับ วิธีไปเอาไฟล์นะครับ ไฟล์ตัวที่มันขาดนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า น้องเปิดออนไลน์แล้วเนี่ยให้คนอื่นเขาเล่นเนี่ย เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการทำตัว บีบเกมยังไงนะครับ ให้คนอื่นเขาโหลดแล้วไฟล์มันจะครบนะครับ โดยที่มันจะไม่เด้งแบบนี้ ก๊อปมาครับปึ๊บ มาวางไว้ในตัวเกมเรานะครับ นี่ครับ ก๊อปจากในตัวซอสเรานะครับ ทีนี้มาดู ลองเข้าใหม่นะครับเผื่อใครติดปัญหาเหมือนกัน โอเค น่าจะเข้าได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นรูปหน้าตาในตัวเกมนะครับลองกดดูก่อนนะ เราก็เลือกนะครับ มันจะมีพวกอาวุธพวกอะไรเงี้ยครับ มีให้เราก็ไปปรับราคาได้นะครับใน SQL เดี๋ยวพี่จะสอนอีกทีนึง แล้วก็พวกปืนใหม่ๆนะครับ พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะสอนตัวอัปเดตที่ว่ามันมีแถมมาให้นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นพวก ของสีพวกชุดเทพ 2 NVIDIA อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Intel นะครับ เยอะมากหลายอย่างนะครับ แล้วก็ ลองสร้างตัวละครดูก่อนนะครับว่าสร้างได้ไหม นี่ครับสร้างได้นะครับ skill ก็อัพได้ปกตินะครับ พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะสอนปรับเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วกดแชร์คลิปที่เป็นประโยชน์นี้ให้เพื่อนๆเห็นด้วย แล้วก็ถ้าเกิดดูช่อง YouTube อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็น map ครับ ตอนนี้มันยังเข้าไม่ได้ เราต้องไป run map ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่พาไป run map ก่อน ตัดวิดีโอไว้ run map เราก็เข้าไปที่นี่นะครับ ไดซี WarZ bin นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ start server เห็นไหม ตอนที่เราลอง run ตอนแรกๆ run ไปเลยครับ แนะนำนะเกิดเครื่องใครไม่แรงนะครับ ก็ปิด map ไปบ้างนะครับ ลอง test แค่ map หนึ่งก่อน ลองลงของฝึก test ระบบลงระบบอะไรต่างๆ ก็ใช้แค่ map เดียวก็พอนะครับ ถ้า ทำเซิร์ฟคนเดียวนะไม่ได้ให้คนอื่นเขาเล่นก็ไม่ต้องเปิดเยอะก็ได้ครับ มันจะไม่กินทรัพยากรเครื่องนะ เดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่ดูครับ ลองเข้าไปใหม่ นี่ครับ map มาแล้วนะครับ เราก็ลองลงไป test ถ้าแนะนำก็เปิดแค่ safe zone ก็ได้ ลองลงไป test เล่นนะครับ พวกความแรงของปืนหรือว่าปรับวิ่งไวอะไรต่างๆ เข้าไปครับ เวลาเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีการ save ต่างๆนะครับ ว่าขึ้นแจ้งดูใน ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้นะ ว่ามีคนออนไลน์เท่าไหร่อะไรเงี้ย player เล่นเท่าไหร่ครับ โอเค ลองวิ่งดูครับ นะครับ ก็เปิดคลังได้ ปกติ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ระบบดั้งเดิมไม่มีอะไรมาก ก็คือ น้องสามารถนำไปปรับแต่งเป็นของเซิร์ฟตัวเองได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟ ตัว EMS Mibu MSI อะไรต่างๆนะครับ พี่ก็ใช้ตัวนี้เนี่ยแหละทำตัวเริ่มต้น แล้วก็ไปปรับแต่งเอาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึง แต่ว่า น้องจะได้ความรู้ไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องจ้างใครเขานะครับ ถ้ามันระบบไม่ได้ยากจริง เพราะส่วนใหญ่ก็มีระบบตัวแจกเยอะมาก โอเค ลองลงไป test ก่อน มีผี มีบอสด้วยนะครับ จัดนะครับ ตายแน่นอน โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะแล้วไงก็อย่าลืมไปดูคลิปหน้านะครับวิธีการลงของอัปเดตต่างๆแล้วก็วิธีการทำไฟล์ให้คนอื่นเขาได้ดาวน์โหลดไปเล่นกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ